บอกนะเช
ยิ่งไม่ค่อยผ่านอยู่ ปลาที่นี่เดี๋ยวไอ้ดุกเดี๋ยวโดนไม่ยอมหรอก
ผมก็นึกว่าจะเดินไปตีเอาปลาดุก จะได้เดินไปเดินไปเคลียร์หมายให้เราตีใช่ไหม
Hours later.
ยากตรงเนี้ยแหละ เอาสวิงมาเลย
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
โอ้โหหลุดเลย
Got him! Got him!
ฮะนี่ไง ฮะ จริงเลย ปลายางเหรอ จัดไป
ติดติดตามทางติดพื้นไปแล้ว
ไปตรงนู้นก็ร้อน
ตรงนู้นมันมียังมีข้างใต้เฮ้ยตรงนู้นปลาล่าเนื้อมันยังอยู่
เราจะรีบ คือออกมาตกปลานี่ว่าจะรีบแวะแถววังกอกจอแดนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยจะไปทำไมตรงนู้นมาถึงนี่แล้ว เฮ้ย
อืม
แวะเออจะจะลงไปอยู่เรื่อยเลย
อุปกรณ์ตกปลามาเพียบเลยกองไว้ เราไปตีหม้อใช่ไหม
เคยครั้งเดียวอย่างนั้น
ตึงโป๊ะ
เขาจับได้ เฮ้ยเอาไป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  โอเคโอเคโอเค นะ ไหนนะกระดี
กระดี่ตกปลาจีน
กระดี่ยอดนิยมครับผม
มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้มนับหนึ่งนับหนึ่ง
ไปครับหนึ่งแต้มครับ แต้มหางครับผม
อย่างน้อยก็ได้ขึ้นครับ
เอาไม่ได้แล้วก็ผูกเป็นนรกเอา
ว่าแต่ไซส์สวยเลยนะพี่
สวยเลยครับ
ไซส์กำลังกินเลย โหเมื่อกี้ แหมน่าเอากลับบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ยถ้าไปเอาไปเอาตรงนู้นดีกว่านะเจ
เอาไปทำอะไรกิน
เอา หัวปลาดิต้มกับข้าวต้มทำเป็นข้าวต้มหัวปลาดิโอ้โหปลาปลาทรงใช่ไหมเมื่อกี้นี่
มันกินน้ำมัน
อ๋อเนี่ย กินไม่ได้เหรอ
อืมไม่กินน้ำมัน
น้ำไม่น่ากิน
มันไหม
แต่เราใส่แล้วเนาะ
มันก็ตื่นเต้นอยู่ครับ
แล้วคนพาคนพามาได้ตัวยัง
ยังครับคนพามาเขาไม่ใช่มาตกกระดีนี่เขาไปตกอะไรนะ ที่พี่ว่ากากาเมื่อกี้
ออกกะหรี่
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็ดี
นี่ครับนี่ครับเหยื่อตัวนี้เมื่อกี้
นะเชก็ดีดิ
เจ้าของเหยื่อยังไม่ได้เลยเนี่ย ไอเช
นะ
นี่ตัวนี้โดนเมื่อกี้
อ๋อเดี๋ยว
น้าโอบอกเปลี่ยนให้มันสีเหมือนธรรมชาติหน่อยโดนเลยครับ ใช้ขาวหางแดงไม่กินครับแค่กัด แต่ไม่กินพื้นอ่ะ ถ้ามีเบ็ดสามทางตรงท้องนี้เรียบร้อยเลย ติดหินหมดอ่ะ กินหน้าบ้านเลยนะ
อย่าโพสต์ลงอ่ะ ลืมโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เปิด
น้าโออย่าตัดนะ ไอ้ที่คุยคุยกันอย่าตัดนะ
โอ้เดี๋ยว น้าเต้ยก็บอกจัดเลย โอ้จัดเลยจัดหนักเลย
อุ้ยอุ้ยกัด อุ้ยอุ้ยกัดดีซะด้วย
น้าเชก็ไม่เอาหรอกปลาน้าเชจะเอายกทรงกางเกงในถุงยางอะไรพวกเนี้ย
แล้วเจอข่าว
เอาวันนั้นที่ไปบอกหลวงพ่อไม่อยู่ไม่ใช่เหรอน้าเช
โอ้โห
ไม่ได้เลิกเลย
พอไปอยู่หาเลยอ้วกเป็นยกทรงมั่งหาอ้วก
กำลังถ่ายรูปส่งไปให้เมียดูก่อนนะ คือคล้ายๆแบบการเช็คอินนะครับ ถ่ายแล้วต้องโพสต์ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนบริเวณไหนนะ
ดูดิโอ้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีประสบการณ์พูดไม่ได้นะเนี่ยโอ้โห
อย่างนั้นเดี๋ยวเมียไม่เชื่อนะครับ ต้องโพสต์ก่อนว่าไปตรงไหนตรงไหน
จบจบข่าว
ตอนไปบึงสำราญมันเรียกเด็กมากี่คนอะ
สองเว้ย
รายการนักนะมึงเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเลย
เออ ไม่ได้ตัวดีเลยตัว F ตัว Z เลยมึงเนี่ย
เฮ้ยไม่เคย เด็กดึกอะไรไปตกปลา อะไรนะตอนเขาถ่ายอะ โดนตลอดเลย
เอาทำไม
เนี่ย ตัดได้เหรอ เออโอ้โหนะโอ้โหคมจะตายเพิ่งซื้อ ใช้ใช้อะไรยังไง
ไม่ใช่อะไรพยายามอย่าให้มันเปียก
แค่นั้นเองใช่ไหม
แค่นั้นเอง
อืม
ถ้าเปียกแค่น้ำสะอาดก็ก็ไม่หาย
อืม
เมื่อก่อนเล็บผมเนี่ยเล็บนิ้วก้อยเนี่ยมันเป็นคลื่นเนี่ยเป็นคลื่นเหมือนนเชเลย
อืมอืม
เพราะว่ามันเน่าบางทีจะเป็นหนอง
ไม่นะเชต้องเปียกอะเพราะจกอยู่เรื่อยอะ
อืมใช่ฮะใช่
นั่นแหละ
ทำอยู่ในครัวมันต้องโดนน้ำ
เมื่อก่อนได้เมื่อก่อนผมเป็น
ก็เป็นคนตาหอมมันก็ต้องจก
บ้านมันกุ้งมันปลาตาหัวเนี่ยเนี่ย
จกของไง
อ่า
ตามเล็บตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยยังเป็นคลื่นไม่หายเลยเนี่ย
เออตามมันเออใช่ เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
เออแต่มันหายเองใช่ไหม
แค่รักษาให้มันแห้งให้มันหาย
ให้มันแห้งนะโอเค นี่เลยครับ
มันไม่แห้งหรอกมันเปียกอยู่เรื่อยเพราะจก
ไม่ไม่เคยมันเลิกแล้ว
เพราะผมทำ เนี่ยผมไม่ได้จกมันเลยหายเลย
ไม่
เอาชิบหายงานเข้า
วันหลังต้องใส่ถุง
นี่โอ้ยกูเดี๋ยวกูไปตกปลาก่อน
ถุงมือ นี่ไง
ไป
เพื่อนอาเชมาหาก็ไม่ต้อนรับเพื่อนเลยเนาะ
ตรงนี้สามคนแล้วนะ
คนแรก
น้าเชเมื่อกี้วิเนี่ยที่มาพี่มาผูกเบ็ดก็เมื่อกี้นี่แหละ เหวี่ยงไปปุ๊บที่ติดเลย
ที่ป้า
มันติดหิน ไม่ได้ขายหรอกมันมีมันมีมันมีต้นไม้
วันนี้กะว่า จะเอากะหรี่หมดหมดกล่องเลยไหม
กระดีครับกระดีกระดี
เอากะหรี่เอากะหรี่
กระดีของคนนู้นเขา
กะหรี่นะเช
ครับ
ถ้ากะหรี่นั้นเป็นของนะเช
ของผมเอากระดีพอ
ก็วันนี้ให้มันจบตรงตรงตรงนี้นะให้จบตรงที่นี่เนาะ
ครับ
ไอเรื่องเหยื่อกะหรี่เนี่ยนะ
ครับมันไม่ไม่มันจะหมดตรงนี้แหละ ตีสามไม้สามตัวแล้วครับไม่ใช่ปลานะเหยื่อ พันโก่งเลย นี่ พี่ยังจะถ่ายอีกนะ ถึงไหนเนี่ยแห้วเนี่ย
วันนี้ตีไปกี่ไม้แล้วเนี่ย
จะนับเลยพี่
หืม
เป็นร้อยครับ
ขาดไปกี่ทีแล้ว
เป็นสิบ อีกสักสามเดือนก็ไม่ให้มาตกแล้วพี่
ทำไม
เหยื่อมันเต็มเขาต้องมาขุดลอกคลองใหม่
เห็นนะเชเขาบอกจะทำคลิปทำไมไม่เห็นนะเชถือกล้องเลยอะ
โอ้พี่จะให้ถือยังไงล่ะแค่ผูกเหยื่อก็เมื่อยแล้วอะ
เอาล่ะ
ครับ
ขาดไปกี่รอบแล้ว
ไอ้รู้สึกว่าสายจะหมดไปสปูนหนึ่งแล้วนะ
เอาล่ะ
Why are you crying?
ตายหาแล้ว นี้เราก็ต้อง เอายกประเด็นนี้เป็นช่วงข่าวช่วงเช้าเนาะ
ครับข่าวเช้าฮอตเลย
ข่าวประเด็นร้อน
ใช่ เหยื่อจะถ้าถ้าชั่งน้ำหนักก็จะสองกิโลประมาณนี้
แกใช้ พี อี แปด ใช่ไหม
ก็ครับผมเนี่ยดูจากเศษซากที่แกเก็บขึ้นมาเต็มเลยนะ
อืม
นี่เหยื่อเหลือแค่นี้ครับ
โอ้อันนี้เหยื่ออะไรอ่ะ โอ้โหนี่เหยื่อกะหรี่หางส้ม
กะดีครับกะดี
กะหรี่
ครับ
เห็นนะเชเขาชอบเหยื่อกะหรี่ใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่เหยื่อครับ
อ๋อ นี่เขามาตกแล้วมาตี
น่าจะมาตีครับ
มาตีอ๋อ
อันนี้เอามาโชว์เฉยครับ
ตีอะไร
นั่นแหละ
ตีอะไร
กะกะดี
อ๋อตีกะดี
ครับ
โอเคโอเคครับ
นาเชเติมสายยังสปูน หมดยังหมดแล้ว
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว จะถึงสิบเมตรไหมเนี่ย
เที่ยวนี้ไม่น่าจะถึงแล้ว ไอ้ตรงนู้นไม่กัดสิควาย
อะไรกัดครับ
ฮะ
อะไรกัด
ปลาเลยครับปลานิล
ปลานิล
ปลานิล อืม ไม่อยู่เอาไม่อยู่
อุ้ยสายพี่อีแปดเอาไม่อยู่อ่ะ
ไม่ <laughs> หมดสปูนเลย <laughs> เยอะแล้วเห็นป่าววันเนี้ยทั้งไม้กางเกงในเสื้อ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ร่ม
เรามา อันนี้เรามาทำความสะอาดคลอง
ใช่ก็ตกปล่อยวันนี้โลกสวยด้วยอืม
ไม่ได้แดกผมหรอก
ทำอะไรอ่ะ
ใส่สายพีอีใหม่พีอีหมดสปูน
อันนี้ พี อี อะไร พี อี สี่เหรอ
พีสองไอพี่น้องโอ้โห
อ๋อ คลิป พี อี แปดยังใส่อยู่เลย
พีสองร้อยเมตร อ๋อ ขยะมูลฝอยสิครับ
มีอะไรจะบอกกับคนทางบ้านไหมครับ
ก็วันนี้เราก็น้าเชก็สู้เต็มที่ครับ ผมยังไงก็ไม่พาไม่แห้วไม่แห้วแน่นอนแห้วแน่นอนครับ
ไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยัง
น้าเช confirm ครับ confirm confirm ครับวันนี้น้าเชจะเอาปลาดุก
ชอบจังเลย
ให้ทุกคน มาโชว์ให้ทุกคนดูให้ได้ครับผม
เอาน้าเชไปจองตลาดไว้แล้วเหรอ
หาเอ้ยมันจะบอกเขาทำไมล่ะอุ้ย
เราเรามีไม้ตายใช่ไหมครับ
จองไว้แล้วสั่งไว้แล้ว
นี่
ไม้ตายคืออะไรครับ
โอ้ ย
กิโลเท่าไหร่นะเชที่สั่งไว้
ยี่สิบโอ้
เอ้าทำไม
ยมันมีที่ไหน บ้า
ไม้ตายของเราคือ
ตลาดครับ
คืออะไรอ่ะ
สวิงใช่ไหม
สวิง
โอ้ยว่าบาปไม่ใช่หลาย ใช้ใช้ใช้จนหมดนะครับใช้ดีครับ
ดีดีดี ใช้จนหมดครับ
ขนาดเกี่ยวขยะยี่สิบโลยังไม่ขาดใช่ไหมครับ
ไม่ขาดครับไม่ขาดขาดแค่ยี่สิบปอนด์ยังไม่ขาดครับ
ขาดแค่แค่สายพีอีระเบิดใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ฮะนิ้วนะครับเล็บ เป็นโดนเชื้อรานะครับเพราะจกมากนะฮะ
จกอะไรครับ
จกจกแบบนิ้วแฉะ มือเปียกบ่อยๆนะฮะ
โอ้ตกน้ำในกระป๋องตาหอทำงานว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
หรือว่ามีอย่างอื่นอยู่
มีฮะเพราะจกไอ้พวกหอยนางรม
ติดเลย
ไม่เป็นไร
ไปไหนแล้วล่ะ
เอา นึกว่านักเสกหยิบอยู่
อ้าว ไม่ได้หยิบ
โอ้ยหล่อเลยเว้ยเดี๋ยวถ่ายรูป มีอะไร จะฝากถึง ปลาบูไหม วันนี้โดนตัวแรกเป็นไงบ้าง ตะกี้ปลาสู้ดีไหม
ตัวแรก โดนตัวแรกเหมือนสวรรค์โปรดเลยครับทั้งตีมาทั้งวันตีมาตั้งแต่แปดเอ้ยเก้าโมงเช้าตอนนี้จะบ่ายสองโมงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเก็บยอดกฐินเนาะ
คงต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อย่างอย่างงามไหมยอดกฐินเนี่ยนะ
ยอดหินสวยนะ
ต้องเลย
ปลาเบ็ดสามโอใช่ไหม
กระดี่เหรอ อย่าเลยวันนี้น้าเชขอกระดี่ของน้าเชก่อนนะ เดี๋ยวว่ามา กระดี่แก้แห้ว กระดี่แก้แห้ว แห้วใช้ได้หน่อย กระดี่แก้แห้ว
น้าเชใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
กระดี่แก้แห้วครับ
อ๋อแล้วจะตีอะไรนะ
ฮะ ไม่ไม่ฮะ
จะตีอะไรนะ
อะไรนะ ตีอะไร
ไม่แล้วจะตีอะไร
ตีอะไรอ่ะ ตีกระดี่เลย
เหรอแล้วก็ตีกะหรี่
ไม่มีผมเลิกแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยหลุด
ขาดเหรออ๋อ
ไม่หลุดครับยังไม่หลุดแต่ท่าทางน่าจะหลุดอยู่ พอดึงไม่ขึ้น
ไปนะเล่นไปเรื่อยๆ
ใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อหัวจิกปลายางครับ
ของยี่ห้ออะไรครับ
ของต้องถามนะเชเจ้าเป็นของเจ้าของแบรนด์ครับ
อ๋อนี่ใช้ลอกอะไรครับเนี่ย
ก็ จี แม็ก Wolf ครับ
ใช้คันอะไรครับเนี่ยคัน
คันชิมาโน่ครับ
โอ้สายพีอีอะไรครับเนี่ย
พี อี หนึ่งจุดสองครับสายหน้าสามสิบปอนด์
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนสวิงนี้ไม่มา
ไม่ขึ้นพี่สวิงมาก็ยังไม่ขึ้น เอาไม่ขึ้น
ไปก่อนไปก่อนไปงั้นแหละมันหนักมากอย่างเงี้ย
หนักอะไรครับ
น่าจะมีถึงสิบโล
หนักตัวครับตัวปลาดุก
อ๋อนึกว่าหนักฮี
นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะหลุดละจะหลุดละ
เออ
ไม่ถุงสวิงมันมัน
มามานี่ผมตักให้
มันตื้นไป
พี่เปอร์ดึงเลยไหม
อ๋อได้แล้วอุ้ยเข้าแล้ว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 เอ้ย
ครับ โอเค
เออโอเค มาเลยมาเลยเดี๋ยวสงสัยต้องมีซื้อใหม่
เย
จัด้ไปครับ โอ้อ้วนชิบหายเลย
ครับ
gripper
gripper มาดูดิกี่กิโล gripper วัดกิโลได้
จะได้รีบปล่อย
อืม
อาชีเอากลับบ้านป่ะ
ไม่เอา
โอ้ยไม่เอาปล่อยปล่อย
ไม่เอาปล่อยวันนี้เรามาตกเพื่อนั้นปล่อยอ่าโอ้โห
อ๋อ
สุดยอดครับ
สิบ
เดี๋ยว
สองปอนด์หกกิโลครับ
หกกิโลเหรอ
ครับ
โอ้โห โอเค
มาทางนี้หน่อย
ให้ปากฉีกหมดเลย
นะ เดี๋ยวเลย โอ้ยกยืดสูงๆหน่อยออกแรงหน่อยอ่าอย่างนั้นแหละนับหนึ่งสองอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
โอ้ โอเคจ้า
ไปไปไป
ตอนปล่อยด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเสกขอถ่ายตอนปล่อยด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยว่าจะหลุดแม่งไม่ออกเลยอะ เข้าไปได้ทั้งมือเลย
อืมนะโหใหญ่มากเฮ้ย อันนี้อะไรนะตัวอะไรเนี่ย
หัวจิกปะยางครับ
โอ้ที่ปะยางเนี่ยนะ
เท็กซัสอ่อนๆ
โอ้โห โอ้โหติดอย่างนี้ ดีนะมันยังยังเจอเบ็ดเบ็ดแข็ง
ใช่มุมปากซะด้วย
นี่ดียังเจอเบ็ดแข็ง
ไปปล่อยปล่อยปล่อย
อืมนะเดี๋ยวเราวันนี้เรา
ปล่อยยังไงปล่อยลงไปเลยเหรอพี่
เอามาปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยสไลด์ลงไปสไลด์ลงไป โอเคครับผ
bye bye
มบ๊ายบายแจ๋ว
bye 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 bye
โอ้โห สุดยอด
นี่ครับเหยื่อนี่ครับเหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เนี่ยฮะ
นาเชเหยื่ออะไรครับ
ฮะ
เหยื่ออะไรของนาเชผมยืมมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปดูซองข้างในนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ที่หลังนะ
นี่ครับปลายางหัวจิก ครับ
ตัวนี้เลยโอเคโอเคนะ
แหลมเลยครับ
จัดจัดจัด
ขอบคุณครับ
อืม
ของใครเอ่ย
ของให้เชียร์หมดเลย
นาเช ไม่เอาอีกนะตัวแบบนี้ผมไม่เอาอีกแล้วนะ
นะ <laughs>
เอ็งยกเมื่อยแขนอะ
นะแหมได้แล้วมันก็ต้องโชว์ใช่ไหมล่ะ เห็นกันแหมปลายางเราก็เอาเหมือนกัน นี่ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก
อะไรเนี่ยโอ้ เลนกันสั่น
ก็เพราะว่าใช้แบตหมด
ปลาอะไรพี่อุ้ยอุ้ย
ดุกอย่างเงี้ยไม่มีอะไรดุก
ศูนย์จุดแปดเอง ปลานิลหรือมั้ง
กระดูกกระดูกกระดูก
โอ้
โอ้วิ่งใหญ่เลย
ย
เกี่ยวไหมครับ ลอกอะไรครับเนี่ย
โอ้ย ชิมาโน่ทวิน
ชิโมโน่
ทวิน
คันแล้วครับ
ทวินสองพันห้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกอย่างเดียวเลยครับ ดูเอ็ก ไอ้นี่นะเชแบตหมดแล้ว
อืม ยังมีนี่ ฮะ
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังมีอยู่
ปลดล็อกแล้วนะ
ร้อนเป็นไฟเผาเลย่
นี ปลดล็อกแล้วเหลือนาเชคนเดียว
ปลดล็อกแล้ว ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่หัวจิกไหมพี่
อุ้ย หัวจิก หัวจิกนะครับ
หัวจิกตัวที่ผมทำให้ไหม
ใช่โอ้โหย
นั่นแหละผมต้องได้เครดิต
ได้ ได้ของหมานมาจากปรมาจารย์เทพปากระบอก
ไม่ผมต้องได้เครดิตไงผมทำหัวจิกให้เอาพี่ทำไมมันไม่หยุดอ่ะ
มันยังวิ่งอยู่เนี่ยกระตุกกระตุกอยู่แล้ว
พี่ไปเกี่ยวเอ้รถจักรยานของฝั่งนู้นป่ะ
ปิดเบรกหน่อยเถอะแหม
เดี๋ยวมันขาด
กลัวจังเลยโอ
สายลีดแค่สิบสองป้อนด์เอง
แหม
ดูคัน
นู่น
มันไม่ใช่สามมันไม่ใช่
action สวยๆครับ
อายุก็แปดปอนด์
สามสิบปอนด์เนี่ย เดี๋ยวมันก็เหนื่อย
นี่ครับลอกสวยๆงามๆลื่นๆครับลื่นๆเบรกไม่มีสะดุด
ใจเย็น
เอาเลยครับกลัวกลัวปล่อยไปครับทั้งวันนะครับ
คันสวย คิดว่ามันจะเข้ามาง่ายไหมพี่
ตีทิ้งไป
ครับตีทิ้งแล้วแบบที่ผมว่าไม่มีเกี่ยว ครับเพราะว่า ปลาดุกเปล่าครับสีแดงแดง ไอ้หวานหวานนี่ปลาหรือลอกพี่
ปะไนปะไน
น่าจะเป็นลอกนะถ้าหวาน เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ปลาในหรือปลานอก
ปลาในจ้ะแต่ติดนอกเอาหลุดแล้วด้วย ไม่มีหลักฐานด้วย ไม่รู้ว่าเข้าปากหรือเข้าโอ้โห
ใหญ่เว้ยโอ้ย
ใหญ่มากจะใหญ่มาก
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวมันรีบตักเดี๋ยวมันจะตัก
ขอ gripper ได้ไหมจ๊ะ
gripper อยู่นู่นเดินเดิน
อ้าวยังไม่ได้ถ่ายเลยปล่อยไปซะแล้วไปแล้วครับครับผม
ให้กำลังใจนะเชหน่อยสิ
โอ้ยนาเชแกเอาอยู่แล้วครับเอาขยะขึ้นมา
อืม นวดมีคำพูดอะไรให้เป็นกำลังใจให้นะเชไหม
ไม่รู้อ่ะเขา เขาเทพเป้าอ่ะ มันไม่ใช่สายเขาที่เนี่ย เขาต้องไปตกปักเป้า
ปลดล็อกได้ใช่ป่ะ
ครับ
เอ่อมีอะไรฝากคิดถึงเอ่อนะเชไหม
นู่นนะครับนาเชน่าเครียดอยู่ข้างหลังครับ
มีอะไรคำปลอบใจให้แกหน่อยไหม
ไม่แกทำดีที่สุดแล้วครับวันนี้ทำดีที่สุดแล้วครับวันนี้ทำดีที่สุดแล้วครับวันนี้
Got him! Got him!
พี่เต็มปากเลย เอ้หนึ่งครับแต้มเข้าเต็มปากฮะ
โอ้ยเต็มปากไอ้นี่หว่า โอ้ย
จบเลยกูไม่มีคำพูดเลยกูต้องเงียบเงียบไว้ก่อน
เฮ้ยกระสงอะเจ๋งนะ